ค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้คุณแม่จะมารีวิวการทำ ปลาแดกบองนะคะ หรือปลาร้าสับ แต่เก่าคุณแม่เคยเป็นแม่ค้าขายปลาแดกบองนะคะ นี่เครื่องปรุงของเฮามีหยังแหน่ มักพริก ใบมะกรูดข่าตะไคร้หอมกระเทียมที่ขาดไม่ได้คือปลาร้าเป็นตัวตัวนะคะ เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวนั้นมันจะนัวนะคะ ยิ่งปลาตัวใหญ่ๆจะนัวแต่วันนี้คุณแม่มีแต่ปลาตัวเล็กนะคะ แต่กระแสบคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคุณแม่สิพามาเบิงมาเฮ็ดว่าเฮ็ดแนวใดนะคะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องไปคั่วพริกเองนะคะพริกคันเราคั่วเองมันสิแซ่บมันสิหอม คันพริกเราซื้อมาจากตลาดบางที่มันก็สิอับนะคะ พี่น้อง เราต้องคั่วเองค่ะ ไปค่ะเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ
สาม
ต่อไปเราก็สิเป็นการคั่วพริกนะคะ คั่วพริก คั่วพริกเราสิใส่ใบมะกรูดนำนะคะ มันจะได้หอมคันเราไปใส่ลาบใส่อิหยังมันก็สิหอมนะคะ คั่วพริกนะคะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เกลือด้วย ถ้าเราไม่ใส่เกลือแล้วมันจะจามนะคะ พี่น้อง นะคะคั่วพริกพริกเขาคั่วเองกับมือนะคะ ปลาแดกบองแม่พิมพา ใครอยากเห็นเขาไปค้นดูในเฟซบุ๊กของคุณแม่ได้นะคะ เมื่อก่อนคุณแม่เคยขายขายดีดี แต่ต่อมาคุณแม่เฮ็ดบ่ไหวนะคะ ขั้นตอนของเรานะคะคั่วพริก เราต้องเฮ็ดเองทุกขั้นตอน ถ้าเราไปซื้อบักพริกบางที่บักพริกมันจะอับเราต้องคั่วเองนะคะ พอแล้วสต๊อกซะก่อนรอ ขั้นตอนที่สามนะคะเราก็มา หั่นข่าหั่นตะไคร้นะคะ เพื่อเราจะไปคั่วนะคะ พี่น้อง เราก็ซอยนะคะซอยหน่อยๆเวลาเราตำมันสิตำได้ง่ายๆนะคะ พี่น้อง เอาทายต่อเลย นี่นะคะเราก็ ทำเพื่อเราจะเตรียมไปคั่วนะคะเราคั่วแห้งคั่วให้มันหอมเท่าใดปลาแดกบองเราก็แห้ง ก็สิแซ่บสิหอมนะคะคันเราใส่ข่าหลายนี่ปลาแดกเราจะบ่คาวนะคะ พี่น้อง หอมแดงเราก็จะมาซอยคือกันนะคะ พี่น้องนะ เราก็จะมาซอย ซอยเพื่อเราจะไปคั่วนะคะ พี่น้อง สมุนไพรเราเยอะนะคะ พี่น้อง ค่ะ มาทำเองกับมือนะคะ ปลาร้าเราก็จะเป็นตัวๆเลยนะคะ ปลาแดกเฮาก็สิเป็นลูกชายนะคะ ที่ไปหาหว่านแหแน่ สิดเบ็ดแน่ คุณแม่ก็เอามาเฮ็ดปลาแดกหมักไว้ 2 ปี 3 ปีนะคะ พี่น้อง เฮาก็ค่อยเอามาเปิดนะคะ พี่น้อง ของทุกอย่างเฮาก็เตรียมนะคะ พร้อมที่เฮาจะไปคั่ว พอดีกับเฮาคั่วพริก คั่วพริกเสร็จแล้ว เฮาก็จะเตรียมเครื่องต่อไปไปคั่วนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เฮามีคุณพ่อนะคะ คุณพ่อ นี่คือเครื่องที่เฮาจะไปคั่วนะคะ พี่น้อง คุณพ่อก็มาซอยกัน ปกติครอบครัวเฮาก็สิประมาณนี้แหละค่ะ เวลาเฮ็ดกับข้าวอิหยังก็สิซอยกัน เทิงก้อยเทิงจ่มกันไปแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละสีสันของครอบครัวพี่น้อง ไปเฮาไปคั่วกันเลยพี่น้อง พี่น้อง เฮาจะเป็นต่อไปขั้นตอนการ ครอบครัวเฮาก็จะคั่วนะคะ
ยายเฮ็ดหยัง
โอ้ กำลังสิบองปลาแดกไฟ มันจะใส่ไฟ เอาอยู่บ่ปลาแดกบองนั่น
เอา
เตี้ย เออ เดี๋ยวมื้ออื่นไปเอาเด้อ ปลาแดกบอง ปลาแดกบองแม่พิมพาแซ่บคือเก่า
เฮ็ดแซ่บๆ ตอนนี้ไงปลาแดกนะ
แซ่บตลอด ปลาแดกกับลูกชายคุณแม่หา ข่าตะไคร้ก็ยังอยู่นำเฮือนนะคะ บ่ต้องลงทุนหยัง ทุกอย่างเป็นของ FC ทั้งนั้นนะคะ พี่น้องนะ ครอบครัวเฮากำลังคั่วนะคะ บักพริก บักพายหยังเฮาเตรียมมาแล้ว จักหน่อยมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ปลาแดกบอง ลวกผัก อาจจะมีผักผงชูรสสักหน่อย แซ่บพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ พี่น้อง พริกที่เฮาคั่วมาแล้วแล้ว เฮาก็จะมาตำนะคะ ทุกอย่างคือเฮาจะเฮ็ดเองกับมือ มันจะแซ่บนะคะพี่น้อง คั่วพริกนะคะ คั่วพริก
ไอ้ต้นนี้มีบ่
ต้นอะไร
นี่ค่ะพี่น้อง
นั่นแหละ เอาต้นนั่นแหละ เอาต้นอยู่ในถังอะ จิ้มเอาเลย มันยังไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้น เอาต้นนั่นแหละ มันยังไม่ขึ้น
ถ้าพาตำกินแต่กินขาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าบ่
จิ้มเอาเลย
คันเฮ็ดคลิปก็รุ่นคุณแม่ก็ย่านได้ไปบองปลาแดกขายอยู่ดอก ก็ขายตำบักหุ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่มีคนเบิ่งคนติดตามคุณแม่ คุณแม่ก็สิได้ไปหาบองปลาแดกขายล่ะพี่น้อง
นี่ไง
นี่นะคะพี่น้อง เฮาคั่วก็จะให้มันเหลืองนะคะ หรือให้มันเกือบไหม้แล้วค่ะพี่น้อง มันค่อยหอม นี่นะคะพี่น้อง พอเลยนะคะ แค่นี้ เฮาเอาไปตำเลยค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาตำพริกแล้ว เฮาก็มาตำเครื่องนะพี่น้องนะ ตำข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอมเฮานี่ล่ะ เฮาคั่วเรียบร้อย เฮามาตำ เฮาก็ตำให้มันแหลกๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง เฮาตำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องนะ นี่นะคะพี่น้อง เมื่อเฮาเตรียมเครื่อง เตรียมอุปกรณ์ พริก ข่า ตะไคร้ อิหยัง คือเฮาคั่วมาพร้อมเรียบร้อยนะคะ นี่จะเป็นพริก นี่เป็นเครื่องนะคะ ที่คุณแม่คั่วเมื่อกี้แล้วก็เอามาตำนะคะ ต่อไปสิเป็นการบองปลาแดกนะคะ ปลาแดกคุณแม่ก็สับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาแดก ถ้าบางเจ้ามันจะเค็ม ถ้าเฮาซื้อมาตลาด เฮาต้องบ่เอาน้ำมันใส่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันบ่ใส่ เครื่องเฮาเตรียมไว้แล้ว ปลาแดกเฮาก็ลง บัดนี้ก็พริก พริกนี่เฮาสิคั่วใส่ใบมะกรูดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะหอม หอมแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงชูรสนะคะ ชูรส ใส่ผงชูรสนะคะ ใบมะกรูด ใบมะกรูดสดเฮาก็จะใส่นำเด้อพี่น้องเด้อ มันสิหอมนะคะ ใส่ใบมะกรูดสดด้วย แล้วคั่วด้วย มันก็จะหอมเด้อพี่น้องเด้อ นะ แม่จะตำ ตำให้เฮาตำโดนๆ เด้อพี่น้อง มันค่อยสิเข้าเนื้อ หอมนะพี่น้องเอ้ย คุณแม่ตำพริกกินกับน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง นี่นะคะ เฮาตำ เฮาบองปลาแดก เฮาก็จะตำ ตำสีโดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตำสีโดนๆ ให้มันเข้าเนื้อนะคะ น้องเอิญ น้องเอิญมาดูคุณยายบองปลาแดกใช่ไหมคะ คุณยายจะบองปลาแดกนะคะ นี่ค่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อ เฮาตำโดนๆ ตำโดนๆ หน้าตามันก็ออกมา พี่น้องเบิ่งดู แต่คุณแม่เบิ่งน่ะ คุณแม่ยังอยากเข้าเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาคุยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องรอเบิ่งนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปอุ่นข้าวแป๊บนึงกับข้าวฮ้อนๆ แซ่บเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ บ่ายซื่อๆ ก็แซ่บ บ่ายกับข้าวฮ้อนๆ พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่คุณแม่ไปอุ่นข้าวกันพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย ปลาแดกบองแม่พิมพา เข้าไปค้นเบิ่งได้นะคะ ประวัติของคุณแม่ ขายปลาแดกบองในเฟซบุ๊กนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ
บองแล้วเหรอวะ
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้อง ปลาแดกบองแม่พิมพา ปลาแดกบองยั่วๆ จ้า